โดยภายในงานบุญพิธีเททองหล่อธรรมจักรเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐาน ณ ยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดพระธรรมกายโตชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดขึ้นณโรงหล่อพระในอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร และคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรม โดยมีกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ เป็นประธานเททองอุโบสถ ทางด้านพระชัยวัฒน์ คุณวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโตชิงิ พร้อมด้วยพระพรเทพยานคุโน รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโตเกียว ได้ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพรสักการะ แด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ จะได้ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพรสักการะ แด่ท่านประธานสงฆ์ และพระธรรมวชิรเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ ในการนี้พระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเป็นประธานนำเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่คณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญสำคัญในพิธีเททองหล่อธรรมจักรตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ได้นำกล่าวคำถวายสุวรรณบัตร พร้อมทั้งถวายสุวรรณบัตรแด่ท่านประธานสงฆ์ และพระธรรมวชิรเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ รวมถึงท่านเจ้าภาพจำนวน ยี่สิบ ท่าน ได้ถวายสุวรรณบัตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญแก่ทุกท่าน ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ ในส่วนของท่านประธานเททองหล่อธรรมจักร ก็ได้จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ ทั้งนี้ในช่วงระหว่างที่คณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สาธุชนได้ทยอยนำแผ่นทองเหลืองประกอบพิธี อธิษฐานจิตแล้วหย่อนสุวรรณบัตรลงเตาหลอม เพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งมีความสำคัญได้เชื่อมสายบุญเชื่อมใจไปพร้อมๆกัน ในส่วนของท่านเจ้าภาพและประธานสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายโตชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ก็ได้เข้ารับสุวรรณบัตรจากท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งประกอบพิธีอธิษฐานจิตและหย่อนสุวรรณบัตรลงเตาหลอม เพื่อหลอมรวมเป็นธรรมจักร ซึ่งจะได้อัญเชิญไปประดิษฐานณยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดพระธรรมกายโตชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้ขยายกว้างไกลออกไป ในวันนี้นับเป็นงานบุญสำคัญอีกวันหนึ่ง สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีทุกท่าน และในการนี้ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเททองหล่อธรรมจักร โดยในช่วงประกอบพิธีเททองหล่อธรรมจักร ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้จับสายสิญจน์ ส่วนคณะสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายโตชิงิ ประเทศญี่ปุ่น สำหรับประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนิหิรัญยศิริ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งอัญเชิญผ้าป่าไว้บนแท่นเบื้องหน้าท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าป่า และการนี้ท่านประธานผ้าป่าได้น้อมถวายปัจจัยผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ เพื่อให้งานบุญสถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดพระธรรมกายโตชิงิ ประเทศญี่ปุ่นในปีหน้าสำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ
ที่มีหล่อเนี่ยมีอยู่สอง สองวัดนะก็คือนิวเจอร์ซีย์นะแล้วก็วัดพระธรรมกายโตชิงิ ซึ่ง ประติมากรรมของวัดพระธรรมกายโตชิงิเนี่ยก็ได้คัดเลือกจาก หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้คัดเลือกออกมาแบบนี้ ซึ่งความรู้สึกตัวเองแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับออกแบบท่านมากเลย ที่ที่ท่านเลือก โมเดลนี้นะแล้วก็ ยิ่งประทับใจยิ่งขึ้นที่ท่านเนี่ย เอาแผ่น แผ่นแผ่นทองที่จะหล่อครั้งนี้เอาไปอธิษฐานจิต แล้วก็มีลายเซ็นท่านด้วยโอ้พอเห็นเท่านั้นแหละรู้สึกว่า เรามีบุญช่างมีบุญมากเลยที่หลวงพ่อท่านให้ความสำคัญกับเรา กับวัดของเราที่ที่อยู่ต่างแดนนะและยิ่งมีโครงการ ที่มีรวมสาธุชนนะที่มีบุญมาร่วมโครงการนี้เป็นความประทับใจที่สามารถ ระลึกนึกถึงตลอดนะอยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะร่วมทั้งปัจจัยหรือว่าถ้าร่วมในพิธีกรรมหลังจากรอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ญี่ปุ่น นะแล้วก็เราจะไปพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานที่ยอดโบสถ์ ยอดหลังคาโบสถ์นะแล้วก็มีพิธีในวันที่ยี่สิบ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
เนื่องจากว่าธรรมจักรก็เป็นสัญลักษณ์ของจักรแห่งธรรมที่หมุนไปที่ทำให้พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่ไปทั่วโลก ครั้งนี้ก็ได้เป็นการแสดงสัญลักษณ์ถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแถบเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศญี่ปุ่น ก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มปิติยินดีมากนะครับ สัญลักษณ์ธรรมจักรที่จะประดิษฐานบนยอดถือว่าเป็นงานศิลปะร่วมสมัยที่แสดงถึงสัญลักษณ์ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ คือตัวธรรมจักรเนี่ยปกติแล้วจะมีซี่ของธรรมจักรทั้งหมดเนี่ยมีบางแนวก็คือแปดซี่ ซึ่งแสดงถึงมรรคมีองค์แปดและในประเทศไทยเนี่ยจะมีซี่ทั้งหมด สิบสอง ซี่ ซึ่ง สิบสอง ซี่นี้เนี่ยก็แสดงถึงปฏิจจสมุปบาท ซึ่งต้นเหตุของ ปฏิจจสมุปบาททั้งหมดคืออวิชชา ซึ่งเป็นตัวจุดเริ่มต้นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำเองเนี่ย พูดถึงเจอคำคำนี้ก็เป็นคำคำที่สะดุดใจท่านที่ท่านสามารถปฏิบัติธรรมเอาชีวิตเป็นเดิมพันทิ้งชีวิต ตัวดุมของธรรมจักรอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือหนทางสายกลางที่เข้าไปสู่เส้นทางภายในไปถึงจุดที่สุดของอวิชชาตัวนั้นนะครับ ก็สัญลักษณ์ตัวนี้ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ ความลึกซึ้งของการปฏิบัติธรรมและที่สำคัญก็คือเป็นการขยายหมุนวงล้อแห่งจักรที่ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยขยายไปสู่ ในประเทศต่างๆทั่วโลก ดังความมโนปณิธานที่หลวงปู่ได้มอบหมายให้กับหลวงพ่อผ่านคุณยายอาจารย์มาว่าเราจะนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและวิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลก สัญลักษณ์อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่พวกเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็น modern art ที่แสดงถึงสภาวะธรรมภายในด้วย ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องสักการะสูงสุดของชาวพุทธ แล้วก็รู้สึกว่าเป็น modern art ที่ดีที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงธรรมะภายในของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปด้วยกันครับ
ก็มีความปลื้มมากเพราะว่าอุโบสถหลังนี้ครับจะเป็นโบสถ์ที่บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครบรอบ แปดสิบ ปีวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็อยากให้ ลูกๆทุกคนนะครับมากตัญญูบูชาด้วยการมาร่วมนะครับในการวางลูกนิมิตนะครับ แล้วก็ฉลองโบสถ์ในเดือนมิถุนายน แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีการประดิษฐานธรรมจักรที่ยอดโบสถ์นะครับ ในเดือนมีนาคม อยากให้ทุกท่านนะครับได้มาปลื้มด้วยกันด้วยการมาร่วมพิธีแล้วก็ร่วมงานบุญทุกๆงานบุญของวัดพระธรรมกายโตชิงิสำหรับการฉลองอุโบสถและการวางลูกนิมิตครับ ตอนนี้กลุ่มประตูน้ำเราจองมา ยี่สิบ กว่าท่านแล้วครับ ที่จะไปร่วมงานในเดือนมิถุนายนนะครับ ทุกคนคิดว่าบุญนี้สำคัญมากๆ พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับนะครับ ปลื้มแล้วก็มีความสุขบุญจะได้ส่งผลเป็นอัศจรรย์ครับ